สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Variety Today by Saisawan Khayanying ค่ะ วันนี้จะชวนคุยเรื่องของโลกเทคโนโลยีและการสื่อสารที่ทุกคนต้องการที่จะรับรู้และแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันตลอดเวลานะคะ เว็บไซต์เป็นสื่อชนิดหนึ่งที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันนี้สูงมาก แล้วก็มีแนวโน้มที่คนเข้าถึงเว็บไซต์ต่างๆ ได้มากขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะ มีเว็บเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นในโลกนี้ แต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมคะว่าเว็บไซต์ที่ทำขึ้นให้ทุกคนเข้าถึงได้ หรือว่าเว็บ accessibility นั้นยังมีไม่มากนักเลย ไม่เฉพาะในประเทศไทยนะคะ ทั่วทั้งโลกเขาก็ยังมีไม่มากเพียงพอที่จะตอบสนองความต้องการของผู้ที่มีความบกพร่องในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสายตา หู หรือแม้แต่กระทั่งผู้สูงอายุ ก็เป็นคนที่สายตาชักไม่ไหวแล้วนะคะ อ่านมองเห็นไม่เหมือนกับคนปกติโดยทั่วๆไปแล้ว ดังนั้นการพัฒนาเว็บไซต์ให้เป็นเว็บ accessibility จึงมีความสำคัญและควรค่าแก่การรณรงค์ให้เกิดขึ้นในประเทศไทยค่ะ ประเทศไทยเราเองมีประชากรที่เป็นผู้พิการทางด้านต่างๆนะคะร้อยละ 15 แต่ว่ามีเว็บ accessibility หรือว่าเว็บที่พวกเขาสามารถเข้าถึงได้ในลักษณะต่างๆนั้นยังมีอยู่ไม่มากนักค่ะ เพียงหน่วยงานของรัฐเองก็ 10 กว่าเว็บเท่านั้นเอง ไม่นับภาครัฐ เอกชน แล้วก็บุคคลทั่วไปด้วยนะคะ ดิฉันได้ทำเว็บไซต์ขึ้นมาเป็นการส่วนตัวก็คือ www.saisawankhayanying.com ค่ะทำมาหลายปีแล้วนะคะ ก็คิดให้มีการป้อนโปรแกรมที่เรียกว่าเป็นเว็บ accessibility ด้วย ดังนั้นเมื่อมีข่าวมีบทความอะไรมาลง ก็ทำให้ผู้ที่พิการทางสายตาสามารถเข้าไปใช้รับรู้ข้อมูลข่าวสารนี้ได้ด้วย ท่านอาจจะสนใจนะคะว่าเว็บที่ทำแบบนี้ยากหรือเปล่า ความสำคัญของมันคืออะไร ลองไปฟังนักวิชาการที่เป็นนักพัฒนาเว็บไซต์ แล้วก็เป็นวิทยากรที่เป็นที่รู้จักกันในวงการพูดถึงเรื่องนี้ให้ฟังค่ะ
เว็บ Accessibility นะครับก็เป็นแนวทางในการพัฒนาเว็บไซต์เพื่อรองรับสำหรับคนหลาย ๆ กลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้พิการเห็นภาพชัดสุดก็คงเป็นผู้พิการทางสายตาสามารถเข้าใช้งานเว็บไซต์ได้อย่างปกติอย่างเท่าเทียมเว็บ Accessibility นะครับความสัมพันธ์ของเขาก็คือ ถ้าสมมติเราทำให้เว็บไซต์ให้ได้มาตรฐานเนี่ยประโยชน์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายเลย ไม่ว่า อย่างในเรื่องของกฎกระทรวง ICT เนี่ยก็คือจะมีกฎกระทรวงที่บังคับหน่วยงานภาครัฐแล้วนะครับประเทศไทยเริ่มอินเตอร์ขึ้นนะครับอย่างต่างประเทศเนี่ยเขามีเป็นกฎมีบทลงโทษอะไรต่างๆนะครับแต่ประเทศไทยตอนนี้คือมีข้อบังคับนะครับดังนั้น ถ้าเราทำอย่างภาครัฐเนี่ยโอเคเขาต้องบังคับทำเว็บไซต์อยู่แล้วนะครับ กับอีกด้านหนึ่งก็คือถ้าเป็นภาคเอกชนเนี่ยก็คืออาจจะได้ในแง่ CSR นะครับแล้วก็จะได้ในเรื่องของการ Search เว็บแล้ว คนสามารถ Google สามารถ Search เว็บไซต์เราเข้าใจได้ดียิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเป็นเว็บไม่ Access คนเข้าไม่ถึงหมายถึงว่าไม่สามารถเข้าถึงสารสนเทศต่างๆได้อย่างเต็มที่ Google ก็เข้าไม่ได้ดังนั้นเว็บไซต์ก็โอกาสในการ Search เจอก็น่าจะน้อยลง
ในประเทศไทยมีพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะว่าคนพิการต้องสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้ด้วยวิธีการต่างๆแล้วก็ต้องมีเทคโนโลยีที่เอื้อให้พวกเขาสามารถที่จะเข้าถึงได้เหมือนคนปกติกฎหมายนี้มีผลบังคับใช้มาตั้งแต่ปี 2554 ค่ะแต่ว่าจนถึงวันนี้ความตื่นตัวไม่ว่าจะเป็นในวงการพัฒนาเว็บไซต์เองหรือว่าคนที่เป็นเจ้าของเว็บไซต์ก็ยังตื่นตัวกันไม่มากนักเมื่อเทียบกับความต้องการของบรรดาผู้พิการที่อยากจะเข้าถึงข้อมูลข่าวสารนะคะดังนั้นก็ขอเป็นส่วนหนึ่งค่ะในการร่วมรณรงค์ว่าจะมีเว็บไซต์สักเว็บหนึ่งท่านก็สามารถที่จะคิดถึงกลุ่มคนที่หลายคนอาจจะลืมไปนะคะซึ่ง15%ของจำนวนประชากรทั่วทั้งประเทศนั้นไม่ใช่จำนวนที่น้อยเลยเพียงแต่ใส่ใจขึ้นมาอีกสักนิดนึงแบ่งปันเขาแล้วก็ สร้างเว็บไซต์ที่ทำให้พวกเขาเข้าถึงได้ก็จะมีประโยชน์แล้วก็มีคุณูปการต่อสังคมมากขึ้นทีเดียวค่ะ
สำหรับถ้านักพัฒนาเว็บไซต์คือถ้าอย่างของ Thai Web Accessibility ที่เราดูมอนิเตอร์เว็บไซต์ภาครัฐนะครับแล้วก็ได้ดูเว็บเอกชนเนี่ยก็จะมี หลายๆเว็บไซต์ที่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นแล้วก็สามารถ ให้สามารถใช้งานเพิ่มขึ้นได้ แต่ก่อนเนี่ยเท่าที่เราได้ติดตามเว็บไซต์นะครับก็มีบางเว็บไซต์เนี่ยโอ้โหขนาดยกตัวอย่างนะครับถ้าคนตาบอดเขาไม่ใช้เมาส์อยู่แล้ว ถ้าใช้คีย์บอร์ดอย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถไปทั่วทั้งเว็บไซต์ของเขาได้ดังนั้นก็คือนี่คือยกตัวอย่างง่ายๆว่าเข้าไม่ถึงนะครับแต่ถ้าหากว่าภาคเอกชนถ้าสมมุติว่าเขาได้ทำเว็บไซต์ให้สามารถเข้าถึงได้ก็เป็นประโยชน์ในแง่ search ข้อมูลเจอนะครับแล้วก็คนใช้ก็ happy นะครับไม่ว่าคนสูงอายุเข้ามาเฮ้ยตัวอักษรใหญ่ชัดเจนนะครับคนตาบอดเข้าถึงเห็นรูปภาพคือเขาไม่เห็นรูปภาพหรอกแต่ว่าเขาสามารถได้รับคำอธิบายจากรูปภาพทุกๆรูปภาพเทียบเท่ากับคนปกติดังนั้นสารสนเทศก็คือจะไม่หลุดนะครับถ้าเป็นเว็บไซต์ที่ไม่ได้เป็นเว็บ accessibility นะครับก็เปรียบเทียบเหมือนถ้าเว็บไซต์เหมือนบ้านเราเหมือนตึกนะครับเฮ้ยแล้วตึกเรามีทางลาดหรือเปล่าถ้าเราไม่มีคนนั่งรถเข็นแน่นอนเขาเข้าไม่ได้ ถ้าเป็นเว็บไซต์ถ้าเราไม่ทำ Web Access คนตาบอดเข้าใช้งานแน่นอนเขาอาจจะเข้าไม่ได้เลยแล้วก็ เว็บไซต์ โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็คือแทบจะอาจจะยังไม่ค่อยตระหนักในส่วนนี้ ดังนั้นก็เหมือนว่าเป็นการสร้างอุปสรรคในการเข้าถึง ซึ่งสำคัญมากเลย ไม่ว่าจะเป็นคนตาบอด ผู้สูงอายุนะครับ หรือว่าคนที่เป็นผู้พิการด้านอื่น เช่นพิการทางหูแล้ววิดีโอไม่ได้มีข้อความอธิบาย อันนี้ก็ถือว่าไม่ access นะครับ ถ้าดูจากภาพรวมของทั่วโลกนะครับ ก็ในเรื่องของ Web Accessibility เนี่ยก็เป็นที่พูดถึงนะครับเราอาจจะได้ยินคำว่า Web Accessibility อาจจะได้ยินคำว่า Universal Design นะครับ ออกแบบเชิงอารยสถาปัตย์รองรับทุกอุปกรณ์ รองรับกับคนทุกๆ กลุ่ม ดังนั้นถ้าเป็นนักพัฒนาเว็บไซต์เนี่ยเรื่องมาตรฐานนี้ถือว่าเป็นมาตรฐานที่สำคัญ และถามว่ายากไหมไม่ได้ยาก แต่ว่าถ้าเราได้ตระหนักนะครับใส่ใจในทุกรายละเอียด ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพมีคำอธิบาย การวางโครงสร้าง หลายคนอาจจะวางโครงสร้างโดยใช้ เทคนิคเดิมๆ เช่นใช้ table ในการวาง ซึ่งคนตาบอดเข้ามาปุ๊บเขาจะงงมากเลย เฮ้ย layout อ้าวและมันเป็นตารางอะไรหรือเปล่า ซึ่งมันไม่ใช่ตาราง ดังนั้นถ้าเราเป็นนักพัฒนาเว็บ คือต้องใส่ใจแล้วก็รู้ไปถึงตัวโครงสร้างของมาตรฐานนี้สักหน่อยว่าซึ่งที่จริงมันมีแค่ 4 หลักการเอง แต่ว่ามันก็จะมีchecklist ที่ถ้านักพัฒนารู้ก็สามารถที่จะพัฒนาเว็บไซต์แล้ว คนทั่วๆไป คนทุกกลุ่มสามารถใช้งานได้ แน่นอน ถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับเอ้ยเราก็คงอยากให้เว็บไซต์ไม่สร้างอุปสรรคกับใคร คนจะได้เข้าเว็บเยอะๆนะครับ มันก็น่าจะ ได้ Market Share อะไรต่างๆ ที่เพิ่มมากขึ้น คนเข้าเว็บแล้วมีความสุข อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ ผลจากการทำเว็บ Accessibility ดังนั้นถ้านักพัฒนาก็มาลองศึกษามาตรฐานนี้กันนะครับ
ลองทดสอบดูนะคะว่าถ้าท่านเข้าไปในเว็บที่มีลักษณะเป็นเว็บ accessibility อย่างเช่น www.saisawankhayanying.com คนปกติเข้าไปก็จะไม่รู้สึกอะไรค่ะ ก็จะเหมือนเป็นเว็บปกตินะคะ ท่านก็อ่านตัวอักษรมีข่าวมีบทความ หรือว่าคลิปวิดีโอได้เหมือนปกติทั่วไป แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นผู้ที่มีความบกพร่องทางการมองเห็น ไม่ว่าจะเป็นสายตาเรือนรางหรือว่าตาบอดสนิทเลย เข้าไปด้วยโปรแกรมที่ทางโรงเรียนสอนคนตาบอด หรือว่าทางสมาคมคนตาบอดเขามีการอบรม มีการสอนให้ทุกคนใช้อินเทอร์เน็ตได้ใช้คีย์บอร์ด แป้นพิมพ์ของเครื่องคอมพิวเตอร์ได้เนี่ยพอเข้าไปมันจะมีโปรแกรมที่แปลงตัวอักษรเหล่านี้เป็นเสียงค่ะ และนี่ก็คือ Variety Today by Saisawan Khayanying สำหรับวันนี้นะคะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์บ้าง ถ้ามีประเด็นที่สนใจสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ตามช่องทางสังคมออนไลน์ที่ปรากฏอยู่หน้าจอ หรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ได้เลยนะคะ www.saisawankhayanying.com ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ